เลย หาความปลอดภัยก็ยากๆอยู่
ทางหน้าแห้งต่ำบนประตู
อืม หนังต่ำ หลอดไฟนี่เขาสานไปห้อยนี่
บ่ฮอดชั่วโมงหมดไว้
พรีละลักหลอดไฟไปนำเลย
<laughs>
<laughs> อ่า สมมติว่ามีสายไฟต่อมาจากหันค่ะมานี่มาเสียบไปกระดานนี่เนาะ
อืม
อ๋อ ได้ มันก็สีสุหุ่งแน่พ่อพี่น้องเอ้ย เอาหลอดไฟนี่บอดสมงกันติ เพราะว่าเป็นผู้หญิงเขามาหาน้องได้อยู่พ่อพี่น้องเอ้ย ก่อนลานสินอน โอ้ตะกร้าอันของขวัญปีใหม่ก็อยู่เทิง
ไฟมันอยู่ต่าง
อืม บ่มีหลอดไฟบ่ เอาเฮ็ดหยังนั่น แป๊วมีคนมาลักเครื่อง พุ่นมาลักพักเจ้าเลยพุ่น อ๋อพุ่นเจอแล้วพ่อแล้วพ่อแล้วนี่ พ่อคนขี้ลักแล้วบัดนี้
ขอน้ำสแตวเมื่อปลูก
ใช้ข่อยกูไม่ได้ยินเจ้าคอ
เออคอยว่าคอย
<laughs> โอ้โอ้
เวลาลงวัดลงวานมาหาดอกไม้ยาก
ใช่เจ้าของเฮือนพุ่นเจ้าของเฮือนหาชิมา โอ้สบายดีเด้อเนาะโอ้ใช่เครื่องน้อยแท้
สบายดี สี่หาต้นมีบทปลูกขอน้ำเพิ่นแน่เพิ่นเอาโลดเพิ่นว่าเพิ่นอยากลูกเพิ่น
เอา ขอไว้เอาเอาหยังต้นเอาเฮือง
ต้นละเฮือกเมื่อปลูก
เกลือผักบงน้ำเมื่อน้ำ
<laughs> ใส่
เด้
บ่โอ้
<laughs> คือบักลายนี่ก็เมื่อปลูกละลายรถ
บ่มีบ่องปลูก
อ๋อ ขอต้นดอกเฮืองเมื่อปลูกคนนะ เอิ้นก็ ทั้งน้องเพิ่น เนาะผู้นานนั่นก็ เนาะ โดย เขามีไผมองปลูกอ่ะเอาเมื่อปลูก ทั้งน้องเพิ่นก็ให้เอาเมื่อปลูกอยู่ให้พี่น้องเลย หวานไว้บ่มีอิหยังพวกบัวก็ตายบ่ได้ อ๋อ พอยังดำๆเลยแตว เดี๋ยวเลยนี่ งามได้เพื่อนพี่น้องเลยเนาะต้นดาวเฮือง ไผอยากได้เบิ่งปลูกมาขอน้องแตวรถนี่ ปลูกเกินอยู่แถวนี้ สิบ่มีหมองปลูกเลย อืม แล้วก็ต้นมะพริกน้ำน้องแตวลายได้แต่เก่า ปลูกบ่ได้บ่ บ่แตว ปลูกบ่ได้บ่ต้นมะพริกจ้านะ อืม ซื่นบ่ได้เนาะทางนี้ อ่ะอันนี้เบิ่งมะม่วงก็เป็นดอกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย มีแต่ถ้ามันเป็นดอกๆแล้วเขาก็เล็ดออกยังเดือแบบด้ามหน่วยนี่แต่ว่าต้นมันยังน้อยเนาะ อืม ฟังพี่
เอาขึ้นนอนกัน
เอานอนโดดลงเลย สินอนนะบ่ อืมเนี่ยใช่หมองนอนอีกเลย
ตากแดด
ตากแดดแม่นได้เขาต้องตากน้ำพร้อม
ตากมันจึงโมเมนต์อัพ
แม่นยิ่งเขามันมีแดดแบบนี้ตากน้ำนะ เบิ่ง หาเบิ่งความปลอดภัยของน้องแต๋วกัน เบิ่งบ่ได้เข้ามาทางใน
มาเลิศมาเลิศมาเบิ่งคนขี้ดื้อน้ำ มาเบิ่งคนขี้ดื้อน้ำ
นอนนอนลูกนอนนอน อืม คอยกระตุ้น โอ้ นอนเพิ่น มัน มันไม่ได้เจาะขึ้นทางพุ่นเนาะมันแบบอะไร เนี่ย ถ้าจะเป็นสมมติเรามีแบบคนคิดบุดียังกะแบบมันก็จะปีนขึ้นหันก็ สบายเลย หาความปลอดภัยก็ยากๆอยู่
ทางหน้าแห้งต่ำบนประตู
อืม หนางต่ำ หลอดไฟนี่เขาสั่งไปห่อยนี่
บ่ฮอดชั่วโมงหมดไว้
พรีละลักหลอดไฟไปลำเลย
<laughs>
<laughs> อ่า สมมติว่ามีสายไฟต่อมาจากหันค่ะมันนี่มาเสียบไปกระดานนี่เนาะ อ๋อได้ มันก็สีสุหุ่งแน่พ่อพี่น้องเอ้ย อ๋อหลอดไฟนี่บ่ฮอดชั่วโมงกันติ เพราะว่าเป็นผู้หญิงเขามาหาน้องได้อยู่พ่อพี่น้องเอ้ย ก่อนลานสินอน โอ้ตะกร้าอันของขวัญปีใหม่ก็อยู่เทิงพอ ของนอนผู้สาว
บ่ได้เมียนจ้ะ
ลูกสาวลูกติด
บ่ได้เมียนบอลจ้ะ
สำนี่แล้วก่อนเนาะ เนี่ยบานประตูปองเยี่ยมเขามาไว้ในพี่ โอ้มีขนมแซ่บกว่าเสื่องไว้ในอันนี้
หมดแล้ว
มีแต่กระปุก
เลย
โอ้ย นี่ได้ใส่บ่ได้บ่แผ่นนี่แต้ว
ได้อยู่
เนี่ยเจ้าคือบ่ไปไปพุ่นซะ
บ่เฮา สากแบตซื่อๆบ่ไฟมันอยู่ต่าง
อืม อืม บ่มีหลอดไฟบ่
นี่
แบบว่าเฮาไปอัน โตไปอันว่าไว้ทางหน้าบ้านนี่ได้กับพวกกระดานนี่ได้ อันไฟโซลาร์เซลล์เจ้านี่ได้
รถไฟอันนี้หากมันสั่น ใช่ใช่
อืม
อืมลองเบิ่งกัน เมียนอันเดียวกันบ่
อันนี้หลอดไฟใช้ได้บ่ดิ
ตัวนั้นบ่ได้จ้ะ
บ่ได้แล้วตายเลย
ลองลองตัวนี้ก่อนอ๋อตัวนี้บ่ได้
อ๋อบ่หลอดตอนนั้นหันสมมุติว่าใช้ได้เอ้ยสิชื่ออัน อันสายไฟมาต่อให้อีกอัน
อันนี้ หลอดนี่บ่ได้แต่ไส้นี่ยังดีอยู่
ว่าไงว่าเสียตลอดอย่างเดียว
โดย
ยาวเติบบ่อสายมันนะ
ก็บ่ยาวสั้น
สมมติว่าไปฟาดอันต้นไม้เทิงบกระดานไฟนี่ บ่เทิง
มีแต่ ฮอดนี่ซิ
เอ
มานอนซิ
อ
มันสั้นบ่ยาว
ว่าง่ายว่าค่าค่านี่ขึ้นไปนี่ใช้ได้มีแต่หลอดมันนี่เสียแล้ว
เลย เลย
อ๋อ ฮะ เอฟ ซี คนไหนเป็นห่วงเป็นใยเนาะหรือว่าพอฮักเอ้ยฮักไอ้ฮักเป็นห่วงน้องแตว อยากซื้อสายไฟเพิ่มก็หลอดไฟ แต่สิบ่แพงเนาะขั้นต่ำบ่ฮอดสามแสนดอกเนาะ ทางที่บุญสิซื้อมาให้น้องเพิ่นแล้วก็สินิ่งให้พ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคือว่าน้องเพิ่นก็เป็นญาติ เนาะ โอเคให้น้องให้หลานนอนก่อน <coughs> ไปให้ลูกนอนนะเจ้าจะออกมาเด้อ
เลย
โอเค ให้ทั้งหลานนอนก่อนพี่น้องเอ้ย นี่แหละ <coughs> แม่เด็กเดียว อยู่กินกับบ่คือตะกี้แล้วก็ คอยอยู่คอยกิน อ๋อมะขามเมื่อใส่แกง มะขามส้มหรือมะขามยังแต๋วนี่ คำหวานบ่นี่นะ โอ้ กินมะขามส้มเอ้ยว่าสิขอมาใส่แกง บ่แม่นเนาะ เอาไปกินเนาะมะขามนั่น มะขามหวานแบบธรรมชาติได้ดิมันมะขามหวานแบบ มาจากไทยเลยนี่ มุกในมุกหยังมันกินนี่ เห็นเนาะ อืมแบบบหวานถึงว่าแจ๊ด หวานกลางๆ หาเช็คเบิ่งเครื่องของน้องๆเพิ่นนี่แหละนี่เนาะนี่ก็จะเป็น ประตู หน้าแปดสิบตัวนี้ สามวง มีห้องนอนแล้วก็สองห้องแต่เรือนครัวตัวนี้จะเป็นวงคู่ตัวรุมนี่ วงคู่ หน้าเจ็ดสิบ เช็คเบิ่งนั่นมาได้เครื่องของเฮาแต่ไว้ เนาะ เช็คเบิ่งเครื่องของสำคัญที่สุดแหละ ไปนอนก่อน เพิ่นกำลังอยากนอนพ่อพี่น้องเอ้ย หลักๆเนาะ ไปเนาะ นี่ก็ ทางน้องเตียวเอาลูกกิน นมแล้วก็เอาลูกนอนก่อนพ่นนะ ทางพี่ก็คึดขึ้นแล้วทางนี้ ยิงกาทางสร้าง มาแล้วเนาะทางเฮือนน้องน้ำฝนมาจากคนเด้มื้อนี้ หาจอบทางดังก่อน ก็ได้ยินแต่เสียงสุดเสียดสุดเสียดอยู่ ตุ๊
อยู่
สบายดี
สบายดี
เออเสียงหัวคักแท้ดิ อ๋อ ปาดเบิ่งหน้าว่ายอดคือสีสาวๆแท้วันนี้ ถึงเมียหายมากไปจักกันนี่
บ่สบายบ่สบายมื้อนี้
บ่สบายบ่
บ่สบายแต่ข้าไม่ให้นะ
บ่สบายแต่ค่ะเมียหาย โอ้ เบิ่งเบิ่งเนาะเพิ่นมาจักคนเด้มื้อนี้ ทางทาง <coughs> ในเดือนน้องน้ำฝนแล้วเพิ่นว่า กะ สีขึ้นๆแน่บัดนี้มีสร้างเพิ่นมาเนาะ อืม โอ้ โอ้สบายดีพุ่นทั้งพุ่นผัวชวน เงียบคนหิว อ้าวโทรศัพท์หลายเครื่องให้จับแลนได้เป็นยังไงเนาะ อืม เอา ขายอยู่ เมียเป็นคนหิวผัวเป็นคนชวน สบายดี เสียแรงมาแต่ไกลเลย โอ้ สร้างคนมาจะคนผลมานี่สามคน อืมกำลังโบกอันห้อง โอ้ ไว้อยู่ดอกมีคนหิวปูนผสมปูนให้
แม่น
เนาะ เอา
มีไว้อยู่
ไว้อยู่ อะไรคือมืดแท้ตู้นี่
ยังว่านะ ใส่ผ้าก็จะเลยใช้ มาใส่ผ้าผมมา
ไปพาออกมาว่าเขามาเลยคือ ผู้หนึ่งอยู่เทิงผู้หนึ่งอยู่ลุ่ม
แม่น
เจ้าสาบว่าเจะสาบอยู่เทิงน่ะปูนไม่ได้ตกกันใส่หัวประยอดบ่
ยังว่านี่แหละ
เบิ่งเอาเองติ
อ่านเห็นบ่ว่าพี่นี่โต๊ะใส่แน่
ผ่าน บ่อยากกินนี้
โอ้ยใส่กันนี่
เออ นะ
นี่เราก็บ่ซอยเพิ่นดอก
อืม โอ้ยช่วยแล้วมันดีนะบ่
อ๋อ
หลายคนเลยดีได้
แมน นะเบิ่งมุมไกล สิเริ่มมาเฮ็ดบ่นี้เนาะ
แม่น
มาสามหนุ่ม
สามนมคือเก่า
สามหนุ่มรอสาว
งานสัญจรนี่
ทีมงานจันจรไปได้ว่าจำจร
จะไปไม่ได้ไปเลย
เคลื่อน
ไปเรื่อย
เคลื่อนที่เลยดิ
เคลื่อนเรื่อยๆ
ไม่ได้งานเคลื่อนที่
เคลื่อนไปเรื่อยๆ
เคลื่อนไปเรื่อยๆ อ่า สร้างไงนะพันยูใช้สับปะนี่
คุณละอยู่เพื่อนเขา
เรื่องสว่างหมดแล้ว
โอ้เออล่ะลุงพูนบ่
หล่า แม่น
อยู่กับบอโจ้สองคน
เออชอบให้น้องไฟฟ้าอยู่หั่น
สวยเนาะ ป้าอยู่หัน
อยู่หั่นก็บ่ปากนำกันนั่น อยู่ไปอยู่มัน
เพิ่นให้ทอดขันนะจันนะเฮือนเออล่ะอันตอนนี้ขึ้นโค้งบ่
คุณโค้งแต่ข่าว
มื้อนี้คือสิย้ายข่าวมื้อนี้
ย้ายข่าว
อ๋อ
ยะบ้านขึ้นสิยั่วแล้ว
เฮือนเออล่ะนี่สิเป็นช่วงแบบเฮือนเฮือนน้องเตี้ยและเฮือนน้องโง่เนาะ
แม่น
น้องๆนั่นแหละ
เฮือนไม้ พี่สองน้ำพุ่นหนึ่ง เราจะได้เอาไปฟ้าหนึ่ง แหมน้ำฝน
โอ้จะมาพุ่นมัน
ยิ้มแหละ
แล้วแปดเก้าโมงอ่ะ
ยิ้มเป็นแป้นทางนี้ สั่งมาได้ยิ้มเป็นแป้นแล้ว
อืม
สาวน้อยพริก
จากมาแล้วคือคืนเลยดิ
เออสาวน้อยพริกกิโนนี่
จางมามีจะม้อย
มีสมัย มันนี่มาเมื่อแรกเนาะ
แม่น
ครับ มันยังคือตาตุก เจ้าให้บ่
ว่าอยู่บ่ได้นอนยังว่าอยู่
เป็นยังบ่นอน
ลูกไข่บ่ได้นอน
ลูกไข่
แม่
โอ
ลูกไข่แล้วพ่อก็ได้นอน
้
ลูกไข่มันไห้เบิดคืน
เปลี่ยนกันเอาลูกบ่
เออเปลี่ยนกันเอา
แม่นนะถ้าเด็กน้อยเป็นไข่นี่ยอมรับดีเลย
ไข่ต้องได้อุ้มอยู่เอานอนลงมัน
มันบ่อยู่
นอน
หายใจบ่ออกหันใจบ่ออกเลยครับ
มันวัด
อุ้มอุ้มอย่างน้องมันยังได้นอนนะ
อ๋อ
ไอ้วัด
มันหัวลมออกเด้ลม
ถ้าใครว่าหันเจ้าเจ้าเมื่อห่านนั้นน่ะห่านมณีมาดนั่นหน่วงไฟแดงนั่นเจ้าซื้ออันมันเป็นแผ่นอันก็บอกว่าหัวหอมนะเมื่อติดอันพอซื้อ
เออติดอยู่อันนั้นกะ
อันนั่นแหละให้แดงเด็กน้อยหายใจง่ายนั่นนะ
ทั้งวิกทั้งอันนั้นแหละทั้งสติ๊กเกอร์อันนั้นแหละ
<laughs> ติ๊กเกอร์ไปหูกระตุ้นจำสองนิ้วเลย
แม่ ซื้อมาประจำเนาะอันนั้นน่ะซื้อมาไว้
สำสองนิ้วสิบสองพันบ่ อันนั้นแหละน้องพิงอยู่ไล่นั่นแหละเด็กน้อยนะ
ซื้อมาประจำไว้อยู่ประจำ ไว้ตลอดดอกอันนั้นนะบ่ได้เคยขาดดอก
อ๋อ
ของประจำตำแหน่งที่
คิดว่าเจ้า ผิดกับลูกกับเมียนอนบ่ได้นะ
เอาแล้ว เคยผิดนะ
อืม
กันว่าบ่พอใจกันบ่ปากกันซื่อๆอ๋อ
แม่นบ่ แต่ฉันว่าท้องสายตัว ฮะเคยผิดกันอยู่บ่
ฮะ
เคยผิดกับเมียอยู่บ่
กะเพจเดี๋ยวแต่บางทีว่าต้องมือมือเอาพิษแต่ไม่เนี่ย
คอยบ่ได้บ่ได้ผิดที่มีแต่เมียผิดดิ
หากันซื้อนิดหน่อยก็เศร้า
อ่า
อันยังหายจากเศร้าดิ
ไพ่ไพ่ให้ก่อน
เวลาที่เมียได้สิบอกเออเลยไปปากหายก่อน
<laughs> แล้วไพ่งอว่ะดิ ผัว
ว่า
ผัวแล้วเรายอมเปรียบอีกว่าเดียวก็มายอดอีกแล้วนี่กะ
จะไปงอกไปแล้วดิ
เออ อันนี้ขึ้นก็ผู้พิษเนาะไฟพิษก่อน
เออผู้พิษ มีผู้พิษอะไรนี่ก็
ถ้าเฮาบ่พิษเฮาก็บ่งอได้หรอวะเนาะ
ข่อยก็บ่ให้แล้วข่อยมีแต่บ่ปากโลด
บ่ปะ แม่นบ่ฝน แม่นบ่ ต้องใส่บ่แม่นดีบ่
เราบ่ถามอีกที
บ่ทำ
<laughs> บ่ยัง
นี่คือกันนะกับกันนั่นให้แล้วมันมันบ่ปากบ่ตีเลย
เออเฮาบ่ถ้าว่าให้เฮาบ่เว้าบ่ได้แต่ตัวเฮาน่ะ
บอกว่าให้แต่เมียว่าถามไว้กะเว้าทำไม
คือ อืม
เมียบ่ถามก็ก็บ่ถามคือกันผู้ปากผู้ปากก็มี
อ่าเด้อ <laughs>
อืมถ้ามีแต่ปากเจ้าพ่อ เราก็เชยคือบ่ค่อยแล้วก็ดี
บ่เชยนะเฮาทางเฮาอยากหายเว้าแล้วแหละเฮานะคำบอกไปแล้วก็คือว่าโอเคแล้วเนาะฝนเนาะ
มีแห้งโยดบ่
สบายใจเลย
คือคือมีแฮงบ่โล่งบ่เออ
ถ้าไม่ได้ว่าเนี่ยจะเป็นแบบมึงงิด
แบบงุนงิด คิดว่าสร้างบ่ได้มาได้คือว่าสิมาแต่วานนี่โดดมาคือสิม่อยเลย
ว่าสิมาว่านนี้มันเอาโค้งนั่นขึ้นมันบ่แล้วคือค้าง
อืมได้ขึ้นพรเป็นงานหนักเนาะ
ท่านท่านมันบ่ขึ้นบ่ได้ งานนะ
ในบ่ฮู้ว่าสร้างเพิ่นมาเฮือนน้องน้ำฝน
ขอโจะอีกก่อน มื้อนึงว่ะ
อืม เลย แน่ ทางทีมงานสร้างรถมาเหยียดใหญ่อยู่บ้านดงบางยางที่เฮือนน้องน้ำฝนแล้ว อยู่แหละ กลับไปวันนี้เนาะ กลับไปวันนี้ก็มีแต่เขาสิซื้อสีไว้นะเฮือนน้องนิงอะ
มีสีนำบ่
โดยมี
บ่ได้มีกะโหลกบ่
กะโลย่างกะโลมียังเหลือแต่มีมาแต่สี
สีมาก่อน
สีก่อนก็ได้
โดยสีมาก่อน
สีก่อนเลยมันจังบ่เปื้อน
มันจะบ่เปิ้นกะโลเพิ่นน่ะ
แม่น
โดย ไปไปเยี่ยมทางให้รถก่อนเอา มาใส่
ตีกะโหลกเลยเปื้อนสี อืมเก็บสีเก็บ
ฮะ เราอยู่คนเดียวเราก็อยากว่าน้ำมูเลย <laughs> เออว่าขามมาแล้วว่าขามมาแล้ว โดยสบายดีได้เด้อ
เออสบายดี
โดยว่ายังก็กินดีนะ
อ๋อ เอาไป
แม่นว่าคือว่าว่า ยังคติกะโลก่อนเดี๋ยวสีสิเปิ้นสีอยู่หรอ
สี
สีอีกว่าสีกะโลกก็ได้
เลย
เดี๋ยวจะเอาสีมาเก็บอีก
<coughs> อ่ะแม่นความเราเอาได้เนาะ แต่ว่าแต่สีก้อนตอนนี้เพื่อนน้องนิงและ เพื่อนมันจังแห้งยังยางทาสีจะงาม เดี๋ยวบด จะได้เอาฝาหนึ่งเนาะเจ้าอะ
เลย
อืม
นี่กับสองฟ้าเท่านั้นแหละโบกเก่งอะไรก็ได้ มันก็เบิดเวลาแหละ
พอแต่ตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายเนาะ เพื่อสีโบกขึ้นแล้วก็เพื่อสีนั่นอีกปัด มันเกลี้ยงมันกลวย อืม เดี๋ยวชุมเจ้ายังอยู่พุ่นได้มั้ยนี่เราไม่ได้มา มันมาได้เห็นนางกินข้าวอยู่ เอ้าวะ
ผมมาได้เพิ่นให้ น้ำอยู่
แต่มันเสียหายดิ
ตัวตัวเต็มมือหนึ่งเลย
อ๋อเดี๋ยวปกติเราแล้วเราก็อยากแล้วอ่ะ คือเฮายังเฮายังอยากแล้ว
ขาไก่ว่าในบ่ได้มาครับ
อืม
ขาไก่ขาครับ
เราจับไก่ไว้ถ่าปล่อยซับมันมือปล่อยมันมาแล้ววะ คำสาปกับเทพื้นทำบริโจนี่ประมาณจักมือไอ้ ถ้าเฮ็ดทำเฮ็ดน้ำนมผลนี่
ทำเทพื้นนี่
เลย
ประมาณสิบหมื่นนะ
วันสิบมื้อ
มันโบ ทำเทพื้นนะ
อืมแต่รวมเสร็จไปเลยวันสิบมื้อเนาะ
อืม
พอซิซ่าน้ำสาบอย่างนี้ได้นี่มันหลายพาเนาะ
ร้อยผ่า
หลายพาหลายด้าน พี่แกน่ะเดี๋ยวงงดีใจนี่มันแป้น เห็นสร้างมา ถ้าสร้างมามาน่ะเหาะเราอ่ะ <laughs> แล้วนะฝนเนาะ อย่างหน่อยก็เทพื้นติดบานไว้ก็อยู่ไล่แล้วนะฝนเนาะ
โดย
หมดเลย
แปะลงไปแบบยก
เดือน สาบแล้วก็เทพื้นติดบานประตู อ่าเขาบ่มีหยังต่อก็เขาจะขึ้นอยู่ขึ้นนอนก็อยู่ไล่แล้วบัดนี้ สำคัญก็คือเทพื้นกับติดบานประตูความปลอดภัยมันก็นั่นแหละ
อยู่
ใช่ นางสมผัวเมียเราเป็นคนหิวอยู่ <laughs> ไม่น้อยธรรมดาเด้ น้อยพี่กิโนย่อปุ๊บย่อปุ๊บ สองไอ้น้องเราอยู่พุ่นมานี่เนาะ บ้านพนซิม วิธีเฮือนของเวลา เวลาน้องผู้
มันเรียกเป็นไร เป็นมาเข้าบ่ได้
<laughs> หยอดใหญ่มาพี่แต่วันนี้
อย่าน้องเงา
อย่าน้องหายบ่
อย่าน้องเงา
อย่าน้องเหงา
อยู่คนเดียว
ตนเจ้าอย่างนี้ตาตุบตาเป่าวันนี้เราไปนอนนี่
เวียกเวียกมันตกแรงมามันนอนนี่โลด
อ่า
ตา
ตาลูกเกาะ
ตกแรงมาเลย ตาเข้าโลดนี่คนมีสมาคมคนสังคม
ตา คือคือ คือว่าใช้แล้วติ
แอน
อืม
ตกแรงมาแล้วอ้วนกันอยู่แล้ว เรียนยังดอก
อย่าได้ไม่กินเองว่าลูกอันซอยเมียอยู่ จะลืมหรอวะ ว่าว่ามาจะของลืมว่าเองนะกินเองว่า
บ่แล้วบ่ได้ลืมเลย
โอ้ อืม อ๋อ ปืนกับพานี่พานี่ออกนอกบาทนี่ นี่สองฟ้า
โอ้แม่นอยู่ไล่เงินไล่ ไล่อีก
เอ้าไอ้รถเราบอกว่ามือละสองฟ้า แต่วันนี้ได้สองเลย
อยู่ได้อีกประมาณ สามมื้อบ่ละ สามมื้อสี่มื้อบ่ละ
อ๋อ
บ่ได้ขอสี
เขาเบิ่งคือสิง่ายแต่ว่าบ่ได้ง่ายเครื่องเว้าอะไรน้อยโลดเนาะ เบิ่งเฮือนมันซ่านเฮ็ดเฮือนนี่กะ เฮือนน้องนิงก็มัน ลายมือเติบได้เฮือนน้องนิงกะ
เข้าเขาสิมือเพื่อนนะ
แม่นไปเฮือนน้องนิงบ่หลายห้องกว่านี้อีกเนาะ ห้องห้องน้ำหยังเลยมื้อน่ะ อืม เอ้อ เกือบ <laughs> เกือบทางว่ายอด
บอกก็มีก็ให้กันบ่
ยังเดือน้อยนึงบ่ถึกดัง เป็นนะนะสร้างมันนี่นะแปลกๆได้ว่าอยู่ อืม ไอ้สันวันนี้ก็ มา อยู่ที่เพื่อนน้องน้ำฝนเมืองสร้างเพิ่นสาเพื่อน ต่อ เป็นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อก่อนเดี๋ยวออกไปข้างนอกก็ได้ออ้ายเด้อ
โดย
เดี๋ยวอยู่ได้เดี๋ยวว่ายอดแล้วสิฮะ ถามอยู่นี่แหละเราอ่ะ <laughs> อ่า ดีใจน้ำแหละ เนาะ สาบทางในก่อน ทางเรือนน้องน้ำฝนก็สามห้องนอน สามห้องนอนออกมานี่เนาะ ก็งามไปพี่น้องเอ้ย อ่า ไปเนาะก็โอเคไปพี่น้องเอ้ยได้เข้าไปเบิ่งทั้ง สร้างเพิ่นสาบเพื่อนทั้งน้องเพื่อนน้องน้ำฝนอยู่ทางใน อ่าแล้วก็ ดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะยังเหลือแต่ ทั้งน้องสาวฝั่งนี้ว่าพี่น้องเอ้ยโดยก็รอถะทั้งสร้างเพิ่นเอาลูกนอนอยู่ทางนี้กันเนาะ อ่ะจังไรก็สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เพิ่นก็ขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเนาะที่เข้ามารับชมคลิป ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อขอขอบคุญขอบคุณเนาะก็สุๆสุขคนพ่อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อ